ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิรักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต ร่วมกับปวงชนชาวไทย สำแดงความโสมนัส และถวายพระพรชัยมงคล อันว่าชัยมงคล สำหรับพระมหากษัตริย์ ตามที่โบราณบัณฑิต ฝ่ายอาณาจักร ยกย่องสรรเสริญไว้ ย่อมได้แก่การที่พระมหากษัตริย์ สามารถเสด็จสถิตในที่พระเจ้าราชาธิราช มีชัยเหนือกว่าผู้ปกครองอาณาจักรน้อยใหญ่ทั่วปฐพีดล ชนะหมู่ชนผู้เป็นราชปัจจามิตร ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระราชสัตราบ้าง ด้วยกำลังแห่งพยุหเสนาทวยหารบ้าง ด้วยการเบียดเบียนตอบโต้ผู้รุกรานบ้าง ตามประเพณีขัตติยราชชาตินักรบ อย่างไรก็ดี อันว่าวิธีประสบชัยมงคล สำหรับบุคคลผู้เป็นสัตบุรุษพุทธาธิบัณฑิต ตามอนุสาสนีฝ่ายพุทธจักร ย่อมพึงอนุวัต ตามพระบรมพุทโธวาท ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระมหากรุณาประทานไว้ว่า พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ และพึงชนะคนพูดปด ด้วยคำจริง สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งพระบรมราชปณิธาน ที่จะทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าสืบมามิขาดสาย จึงทรงมุ่งมั่น ดำเนินพระบรมราโชบาย โดยโกศลวิธี ทั้งฝ่ายอาณาจักร และฝ่ายพุทธจักร เพื่อพิทักษ์รักษาพระสกนิกร ให้ประสบความสุขสโมสรร่มเย็น เช่นทรงพระมหากรุณาพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ และพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อแผ่เอื้ออารีแก่มหาชนทั่วหน้า ทรงแกล้วกล้าด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ยังให้ทรงสำเร็จพระราชกรณียกิจด้วยดี ทรงพระขันติคุณหนักแน่น ต่อโลกธรรมฝ่ายอนิถารมณ์ ที่อาจรเข้ามาพ้องผ่าน โดยไม่ได้ทรงโต้แย้งเบียดเบียนสนองตอบ และทรงตั้งพระราชสัจจาธิฐานโดยชอบ ที่จะทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์ สุข แห่งอาณาราษฎรตลอดไป ณอุดมสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา จึงขออัญเชิญนิพนธคาถา แห่งสุขาภิยาจนคาถา มากล่าวอ้างเป็นสัจวาจาว่า มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ความว่า มารดาและบิดา ย่อมถนอมบุตรน้อย อันบังเกิดในตนเป็นนิจฉันใด พระราชาจงทรงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบ ในการทั้งปวงฉันนั้น ด้วยเดชะแห่งสัจวาจานี้ ขอประชาราษฎร์ทั้งปวง จงสมัครสมานสามัคคี ประพฤติปฏิบัติตน เป็นเสมือนลูกที่ดี พร้อมเพรียงกันทำนุบำรุง ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้วัฒนาสถาพร เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในอันที่จะทรงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบ ดุจดังบิดรมารดา จักได้ทรงเบิกบานพระราชหฤทัย ทรงบริบูรณ์ด้วยพระกำลัง ที่จะทรงยังราชอาณาจักรไทย ให้ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยเดชะพระบารมี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญรักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยสืบไป ตลอดกาลนานเทอญ ขอถวายพระพร